ตอนนี้เรามาปราบ Steinnbjorn นะครับผมเป็น สัตว์ในตำนานตัวสุดท้ายของเกม แล้วก็เป็นตัวที่ยากที่สุดเลเวลสูงที่สุดของเกม มันเป็นหมียักษ์ ที่เป็นหมีมีแบบมีพลังน้ำแข็งนะครับ อยู่ในฝันอยู่ในเราหามันได้อยู่ในความฝันของเราก็คือstory ของแอสการ์ดแหละ แต่ว่าเราเข้าไปในโจเทนไนม์ เนี่ยตัวนี้เลยเลเวล400 ครับผม <laughs> ปราบไม่ง่ายเลยนะ 400 เนี่ยผมว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นบอสตัวเดียวในทั้งเกมที่แม่ง 400 อ่ะ มันมาตะครุบเราก่อนเลย เรา มันนอนอยู่ดีๆนะ เราก็ไปปราบมัน คือถามว่ายากไหมก็ยากพอสมควรแหละ แต่ว่าเลเวลผมเล่นหลังจบเกมแล้วไง มันก็เลยสูงหน่อยปราบมันก็เลยยากไม่ปราบมันก็เลยไม่ยากมากอ่ะเรามาดูกันแล้วกัน ผมอาวุธที่ผมใช้นะ คือผมใช้หอกของ โอดินหรือกุงเนียนะครับผม ก็คือ เราสามารถวิ่งหา หอกนี้ได้แหละใน storyline ของเราตอนจะใกล้จบตอนใกล้จบเกมจริงๆนะ แล้วก็เราก็พอเรามาถึงตัว Steinnbjorn เนี่ย คือ เราจะเห็นว่ามันมีไอตัวน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งติดอยู่ตามตัว นั่นนะคือจุดอ่อนของมัน นะ เราพยายามยิงใช้ธนูยิงจุดอ่อนของมันให้เรียบร้อยเยอะๆ แล้วก็อยู่ห่างมันไว้ พยายามอยู่ข้างหลังมันไว้ แล้วก็ นี่เห็นไหมยิงแล้วมันก็จะเสียพลังไปเยอะ แล้วมันจะ stun ไปแป๊บหนึ่งเราก็เนี่ยแล้วเราก็วิ่งไปฟันมันได้ ผมก็ใช้ ไอตัวกุงเนียเนี่ยแล้วก็ บอกว่ามีขวานเอ้ยมีค้อนของทอด้วยมีโอเนีย แต่ว่าไม่ได้ใช้แม่งหรอก <laughs> มันสั้น <laughs> ใช้หอกยาวๆดีกว่า ถ้าเกิดใครยังไม่มีหอกของโอดินก็ใช้หอกธรรมดาก็ได้ นะ คือจริงๆผมอะ แปลกกว่าชาวบ้านเลยคือเล่นใช้ขวานสั้นมาตลอดตลอดทั้งเกม 90% ของเกมเนี่ยใช้ขวานสั้น แต่พอมาเล่นกับตัวนี้แม่งเสือกใช้หอกมันน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ย มันเข้าใกล้มันยากอะใช้หอกแม่งดีกว่า <laughs> ก็เลยเนี่ยแหละ แล้วก็ใช้ ability focus of Nonia แล้วก็ยิงธนูไปอยู่ห่างๆมันไว้ มันก็มีลูกธนูแล้วก็มันก็จะมีตัวดอกไม้หรือว่าไอ อะไรนะ เห็ดที่มันกินแล้วมันเพิ่มพลังอ่ะ มันก็มีนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ใช้ เพราะว่าเราพยายามคือ เราพยายามสู้กับมันก่อนไอSteinnbjorn เนี่ยคือหมีตัวเนี้ยมันจะ มันจะช้า แต่ว่าพอมันตะครุบทีเราต้องหลบ เพราะว่าตะครุบทีพลังเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลย ขนาดผมเล่นนี่ผมเล่น hard นะ แต่มันก็ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ได้ยากที่อย่างที่คิดหรอก ถ้าเกิดเราอยู่ห่างมัน แล้วก็เราใช้จะจับจังหวะมันได้นะ เราก็ยิง พอมันจะปล่อยพลังเนี่ย พลังที่มันปล่อยเนี่ย มันจะเป็นการปล่อยพลังเนี่ย ไอตัวน้ำแข็งเนี่ย เกล็ดน้ำแข็งหรือว่าตัวหินย้อยน้ำแข็งย้อยลงมาเนี่ย มันจะฟัน มันจะกระแทกเรา มันจะเจ็บ แต่ว่าถ้าเรามี ธนูลูกธนูเนี่ยเราก็ยิงมันไปก่อน แล้วก็เราก็หนีมันไปพยายาม คือมันจะมีการกระทืบนี่คือพลังอีกพลังหนึ่งของมัน คือมันกระทืบพื้นแล้วก็ มันจะสั่นมาถึงตัวเราแล้วเราก็จะเสียเลือด นะ นี่อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราหลบอ่ะคือเนี่ยผมหลบพลาดเห็นป่ะคือถ้าเกิดหลบดีๆก็คือมันต้องใช้ดอชข้าง คือ พยายามอย่า พยายามโฟกัสกับมันไว้ก็คือกดปุ่มโฟกัสอะคือโฟกัสกับมันแล้วก็เราก็จะ หลบข้างได้ไม่ยากนะครับเห็นมานี่มาอีกแล้วเนี่ยพอปล่อยพลังทีนี้เราต้องหนีอะเพราะแม่งทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆหลบไม่ได้อะไรไม่ได้อะมัน แต่ว่า พอมันแต่นานๆทีนะมันจะปล่อยพลังมันให้เรามันให้จังหวะเราพอเรายิงมันได้พอเรายิงไอ้น้ำแข็งมันได้เยอะพอ หมดตัวรอบหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่เราสามารถจะ วิ่งเข้าไปสู้มันได้เนี่ยผมเล่นประมาณ5นาทีเห็นปะผมก็เนี่ยจบใกล้ใกล้หมดแล้วเลือดมันอะ มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันต้องดูจังหวะ ถามว่ายากไหมคือผมเลเวลสูงอยู่อาวุธดีมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า คือสำหรับทุกคนที่กำลังคิดว่าเฮ้ยแม่งแบบ คือมันไม่ยากอะไรเงี้ยคือจะบอกไว้ก่อนนะคือถ้าเกิดเลเวลต่ำๆมาเลเวลต่ำกว่า300นี่คือหมดสิทธิ์นะฆ่าแม่งมันฆ่าตะครุบทีเดียวบึ้มเลยนะ บอกไว้ก่อนอันนี้คือผมกล้าแล้วไงตอนนี้นี่ผมกล้าแล้วเพราะว่าผมมีเลือดเยอะแล้วผมก็ฟันมันไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วจบแล้วครับ มันก็ไม่ยากหรอกคือถ้าเกิดดูไปอ่ะพยายามขยันยิงมันเรื่อยๆขยันยิงเกล็ดน้ำแข็งบนตัวมันแล้วก็พอมัน stun ได้เราก็วิ่งไปฟาดมันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็หลบพลังน้ำแข็งของมันให้ได้ อยู่ห่างมันไว้ อย่าเข้าใกล้มัน อาวุธต้องทรงพลังนิดนึง แนะนำว่าอย่าไปเล่นตอนต้นเรื่องหรือว่าอย่าไปเล่นตอนเพิ่งแบบว่า เพิ่งเลเวล200อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเล่นอย่าเพิ่งไปเล่นกับมันตายแน่บอกเลยก่อนเลยอ่ะปราบแล้วเนี่ยก็ได้ของไปแล้วก็หมดแล้วครับผมคือบอสตัวนี้มันไม่ได้ คือตอนนี้คือสัตว์ในตำนานก็หมดแล้ว นะครับโอเค